ขออนุญาตให้เจ้าที่ขึ้นภาพครับขออนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพครับ ตำรวจโทธนายุทธวิริยธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านผู้บัญชาและผู้ร่วมพิธีแถลงข่าวทุกท่านครับ โดยในวันนี้ตำรวจภูธรภาค 7ได้จัดพิธีแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมภายใต้แผนยุทธการพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีและกวดขันจับกุมมาตรการ 10 ข้อหาหลัก เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2566 โดยลำดับแรกผมขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภาค 7ได้กล่าวถึงการระดมกวาดล้างในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณนะ ครับเรียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7น้องๆสื่อมวลชนและพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรภาค 7ได้ดำเนินการ ตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำของพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกกองบัญชาการ ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติบูรณาการกำลังทุกภาคส่วน ทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรม อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่ผ่านมา ตำรวจภูธรภาค 7ได้ทำการเปิดยุทธการในการระดมกวาดล้างในพื้นที่ 8 จังหวัดลงใน 4 สถานี ภายใต้แผนยุทธการพิชิตคนพาลอภิบาลคนนี้ตำรวจภูธรภาค 7ได้นำผลของกลางบางส่วนนำมา โชว์ให้พี่น้องสื่อมวลชนว่าขณะเรามีการระดมอย่างต่อเนื่องในทั้งเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดยาเสพติดและหมายจับต่างๆก็ยังสามารถติดตามจับกุมได้แสดงว่าในพื้นที่ยังมีการซุกซ่อนอาวุธพวกเหล่านี้อยู่ ดังนั้นในช่วงเทศกาลที่ผ่านมา ทางรัฐบาลและสำนักงานชาติห่วงใยความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะการเดินทางมาพักผ่อนในพื้นที่ภาค 7หรือลงสู่ 14 จังหวัดภาคใต้ นอกจากเรามีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมมาตรการป้องกันเรามีการยกระดับเพิ่มความเข้ม ในการป้องกันทั้งอาชญากรรมและอุบัติเหตุบนท้องถนน เราจะทำโครงการฝากบ้านไว้ตำรวจโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัย และมีการบังคับใช้กฎหมายในเรื่อง10 ข้อหาหลักตามพระราชบัญญัติจราจรและพระรบขนส่งบกอย่างจริงจังและต่อเนื่อง วันนี้ท่านผู้การหรือผู้แทนทั้งทุกหน่วยนะครับได้ ระดมกวาดล้าง ทำหน้าที่ในการปฏิบัติครั้งนี้ได้อย่างเข้มแข็งนะครับก็ขอขอบคุณพี่เพื่อนน้องข้าราชการตำรวจทุกนายนะครับที่ท่านเสียสละเวลา ได้ทุ่มเทนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่พี่น้องประชาชนมาพักผ่อนแต่ตำรวจและครอบครัวต้องทำงานหนักเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน การดำเนินการตามแผนยุทธการในครั้งนี้ตำรวจภูธรภาค 7ได้มีการปล่อยแถวพร้อมกันทั้ง7จังหวัดส่วนอีกหนึ่งจังหวัดคือประจวบคีรีขันธ์เราเปิดแผนยุทธการพิทักษ์ประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากว่าเป็นจังหวัดสุดท้ายของภาค 7ที่จะเข้าสู่ 44 จังหวัดภาคใต้ เป็นเส้นทางสายหลักเส้นทางยุทธศาสตร์และเป็นเส้นทางที่ติดต่อตามแนวชายแดนผมจึงเดินทางไปเปิดแผนยุทธการพิทักษ์ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นโดยเฉพาะเนื่องจากมีเมืองท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นหัวหินหรือในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนสำหรับรายละเอียดการจับกุมในครั้งนี้ผมจะมอบหมายให้พลตำรวจตรีวรายุทธท่านรองผู้จัดการนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนเพื่อกรุณาทราบนะครับในรายละเอียดต่างๆและก็จะถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะซักถามหลังจากท่านรองวรายุทธได้สรุปภาพรวมแล้วจะให้ผู้การหรือผู้แทนหน่วย นำเสนอผลการดำเนินงานของหน่วยตัวเองครับขอบคุณมากครับ
2515 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2516 มีผลการจับกุมทั้งสิ้น 27,106 ราย ผู้ต้องหา 27,106 ราย แบ่งเป็นข้อหาที่สูงสุดได้แก่ข้อหาไม่มีใบขับขี่ 8,163 ราย รองลงมาได้แก่ข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดและไม่สวมหมวกนิรภัยตามลำดับ ในการปฏิบัติการในครั้งนี้ตำรวจภูธรภาค 7 ขอขอบคุณทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตำรวจภูธรภาค 7 จะมุ่งมั่นทำตามวิสัยทัศน์ของท่านผู้บัญชาการภาค 7 ที่ว่าทำงานเชิงรุกเป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน โดยจะทำการปราบปรามอาชญากรรมในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และเพื่อให้นโยบายของรัฐบาลรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติบรรลุวัตถุประสงค์สูงสุดขอบคุณครับ
ในช่วงที่เราดมช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ขณะนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ระดมแล้วเราไม่ทำงานแต่เราสั่งยกระดับอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ติดกับแนวชายแดนไม่ว่าเป็นกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์และเส้นทางสายหลักสายรองเนื่องจากว่า ในช่วง10 วันอันตรายเนี่ยยังไม่หมดก็คือในวันนี้ไปแล้วก็ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนในการสัญจรในกับภูมิลำเนาการใช้รถสิ่งสำคัญที่สุดถ้าท่านง่วงท่านเหนื่อยเรามีจุดบริการประชาชนที่จะคอยบริอำนวยความสะดวกบริการท่านหรือถ้าเมาท่านต้องไม่ขับนะครับนี่ต้องฝากไว้ พี่น้องประชาชนในครั้งนี้ว่าเราจะช่วยกันลดอุบัติเหตุ และก็จะสร้างในสิ่งนิมิตหมายที่ดีในปีใหม่นี้นะครับ ไม่ทราบพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรไหมฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้การสรุปแต่ละหน่วยเชิญครับ
ครับ จากผลสรุปรายงานของศูนย์รับแจ้งเหตุเนี่ยปีนี้เนี่ยช่วงคืนวันที่ 31เนี่ย การยิงปืน ฉลองปีใหม่มีรับแจ้งจำนวนมากน้อยขนาดไหนฮะเทียบกับปีที่แล้ว
ผมกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ฮะตำรวจภูธรภาค 7ในทุกพื้นที่ผมได้สั่งการให้มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือและก็ ฝากถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็บุคคลที่ชอบยิงอาวุธปืนในช่วงเทศกาล ว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและอาจจะเป็นภัยอันตรายต่อตนเองหรือชีวิตทรัพย์สินของผู้อื่นเพราะแล้วถ้าหากมีเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นตำรวจทุกพื้นที่ต้องบังคับใช้กฎหมาย 100% เพราะแล้วในรอบนี้มีผลการแจ้งน้อยมากนะแทบจะไม่มีเลยขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ฝ่ายบริการตรวจสอบขอบคุณสื่อมวลชนที่ถามเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันเคยมีบทเรียนในปีผ่านมายิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ถูกผู้อื่นบาดเจ็บเสียชีวิตพอแล้วทุกสถานีโดยเฉพาะหัวหน้าสถานีเนี่ยจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกอย่างต่อเนื่องและก็ขอความร่วมมือถ้าเรามีการจับกุมได้แล้วกระทำซ้ำผิดซากเนี่ยผมเรียนว่าตำรวจภูธรภาค 7เราจะประสานกับพนักงานฝ่ายปกครองนายทะเบียนจะให้เพิกถอนอนุญาตเนื่องจากปืนก็ไว้ให้ป้องกันตนเองและทรัพย์สินไม่ให้มายิงแบบคึกคะนองหรือเหิมเกริมอันนี้ผมเรียนยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ครับอีกหนึ่งคำถามครับจาก ข้อมูลรายงานการจับกุมครั้งนี้ ปรากฏว่ามีปืนที่ไม่มีทะเบียนเนี่ย400 กว่ากระบอก มีทะเบียนแค่80 กว่ากระบอกแสดงว่ายังมีปืน ที่ลักลอบมีไว้ในครอบครองแบบผิดกฎหมายยังมีจำนวนมากอยู่
นั่นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเป็นการตั้งด่านเป็นขาจร นะครับนอกจากการเข้าตรวจค้นพิสูจน์ทราบ บุคคลเป้าหมายเนี่ย เราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมยืนยันว่าขณะนี้แหล่งผลิตในพื้นที่ภาค 7ไม่มี ทีนี้การจับกุมได้เนี่ยขณะนี้เนี่ยเรามีการขยายผลทุกรายผมสั่งให้ขยายผลว่าอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ถ้าเป็นปืนที่มีทะเบียนเลยเนี่ยเราจะขยายผลทุกรายบางครั้งก็เป็นปืนผิดมือแต่ปืนทุกกระบอกนี้เราจะสั่งให้พนักงานสอบสวนส่งไปตรวจที่พิสูจน์หลักฐานและยิงเปรียบเทียบทุกกระบอกเพื่อเป็นข้อมูลในการสืบสวนอันนี้ผมเรียนยืนยันว่าถ้ากระบอกไหนได้กระทำผิดอีกเราจะมีฝ่ายสืบสวนและขยายผลวันนี้ผมสั่งการทุกพื้นที่ชัดเจนว่าไม่ใช่จับกุมมาแถลงข่าวแล้วจบเราต้องขยายผลทุกรายรวมทั้ง อาวุธปืนที่ปืนแก๊ปปืนต่างๆเนี่ยมันมีแหล่งผลิตอยู่ตรงไหนหรือลูกปืนอีโป๊ะ ลูกซองสั้นเนี่ยมันผลิตตรงไหนปืนปากกาผลิตตรงไหนตรงนี้ท่านผู้การทุกจังหวัดผู้กับสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดผู้การสืบสวนขณะนี้ผมสั่งการให้ขยายผลทุกรายฮะเพื่อขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นและมั่นใจในการทำงานว่าเราจะ ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตสินของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่ครอบครองอาวุธปืนเถื่อนเนี่ยผมส่งสัญญาณเลยว่าขณะนี้เรามีข้อมูลนะเดี๋ยวเราจะส่งชุดปฏิบัติการเข้าพิสูจน์ทราบ ทุกแห่งนะอันนี้เรียนยืนยันขอพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นครับตรงนี้ครับ
ครับในส่วนของกองบังคับการสืบสวน ตำรวจภูธรภาค 7นะครับผลปฏิบัติในช่วง 20 ถึง 29 ธันวาคม 65 ซึ่งมีการระดมต่อเนื่องตลอดนะครับก็ผลการปฏิบัติก็คือมีการจับกุม1ในพรบการพนัน15 ราย 27 คนยาเสพติด82 ราย 86 คนอาวุธปืน 32 ราย 32 คนพรบตรวจคนเข้าเมือง 22 ราย 22 คน
7 วันอันตรายนะครับก็ทางภูธรจังหวัดราชบุรีซึ่งมีพื้นที่ที่เป็น ถนนหลักคือถนนเส้นเพชรเกษม ซึ่งผ่านในพื้นที่โพธารามเมือง บางแคปากท่อ นะครับก็ได้เร่งรัดในเรื่องของการจับกุม 10 ข้อหาหลักนะครับก็
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านรองผู้บัญชาการและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ห่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 นะครับมีผลการจับกุมพรบอาวุธปืนจับ 35 รายผู้ต้องหา 35 คนอาวุธปืนทั้งหมด 39 กระบอกครับพระราชบัญญัติยาเสพติดจับ 174 รายผู้ต้องหา 174 คน หมายจับครั้งเก่าจำนวน 44 หมาย และความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม นะครับอาชญากรรม ออนไลน์นะครับจับทั้งหมด 81 รายผู้ต้องหา 81 คน ต่างด้าวจับ 113 ราย 111 คนครับผม ครับก็ ทางตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะเร่งรัดดำเนินการตามนโยบายผู้บังคับบัญชาต่อไปอย่างเข้มข้นครับ
ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีตามแผนยุทธการท่านผู้บัญชาการนะครับพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ เราได้ดำเนินการ ได้ดังนี้ครับ 1 อาวุธปืน 49 รายผู้ต้องหา 49 คนนะครับ เป็นอาวุธปืน ทั้งหมด 50 กระบอกนะครับ มีทะเบียน 6 กระบอก ไม่มีทะเบียน 44 กระบอก แล้วก็จะเป็นวัตถุระเบิด ซึ่งเป็นระเบิดปิงปองนะบางท่านบอกว่าระเบิดปิงปองอันนี้อันตรายนะครับ ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ก็ใช้ไล่นกก็จริง แต่มันก็ทำให้เกิด บาดเจ็บได้เสียชีวิตได้นะครับ 2 ก็ยาเสพติด 214 ราย ผู้ต้องหา 216 คนครับ เราได้จับกุมหมายจับทั้งหมด 108 รายครับ ผู้ต้องหา 108 คน ปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านนะครับ 91 หมาย พรบตรวจคนเข้าเมือง 135 ราย การพนัน 58 รายครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเรียนท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการครับสำหรับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีนะครับในห่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรม ภายใต้ยุทธการพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีนะครับในห่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมีการจับกุมในภาพรวมจับกุมอาวุธปืนนะครับ101 กระบอกนะครับเครื่องกระสุน72 นัดภาพรวม106 ราย จับกุมในส่วนของเรื่องยาเสพติดนะครับ 513 รายนะครับ แล้วก็เรื่องหมายจับ 143 รายนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการกวดขันจับกุมรถยนต์รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนในภาพรวม 231 ราย ซึ่งจะเป็นการจับกุมในภาพรวมทางคดีอาญานะครับ 762 รายนะครับ ส่งผลให้นะครับในห้วงเทศกาลปีใหม่ในห้วง 7 วันที่ผ่านมานะครับ ในภาพรวมของตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีไม่มีคดีอุกฉกรรจ์หรือคดีที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอนำเรียนว่าตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ภายใต้การนำของท่านผู้บัญชาการนะครับ มีความพร้อมในการปฏิบัติงานเพื่อดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีในทุกมิติครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ท่านผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับสำหรับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร ผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและความผิดที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นอาวุธปืน วัตถุระเบิดยาเสพติดและบุคคลตามหมายจับ ในส่วนของการตรวจค้นเป้าหมายโดยใช้หมายค้นนะครับ เราได้ดำเนินการ ไปแล้ว 36 เป้าหมายนะครับ พบการกระทำความผิด 16 เป้าหมาย พรบอาวุธปืนนะครับ ก็ได้ตัวผู้ต้องหา 19 ราย เป็นอาวุธปืนมีทะเบียน 4 กระบอก แล้วก็อาวุธปืนไม่มีทะเบียน 14 กระบอกนะครับ รวม 18 กระบอก แล้วก็กระสุนปืน 1 รายครับ จำนวน 42 นัด สำหรับในส่วนของการจับกุมตามหมายจับนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครสามารถดำเนินการจับกุม หมายจับได้ 108 รายนะครับ ในส่วนของพรบยาเสพติดนะครับ สามารถดำเนินการจับกุมได้ 81 ราย 81 รายเนี่ยเป็นยาบ้าซะ 2,351 เม็ดนะครับ แล้วก็ยาไอซ์ 38 กรัมพรบ คนเข้าเมืองนะครับ ก็ เราได้รับข้อสั่งการมานะครับ ก็สามารถ จับกุมผู้ต้องหานะครับ ได้จำนวนทั้งสิ้น 1,131 ราย การพนันนะครับสามารถดำเนินการจับกุมได้ 85 ราย
ท่านรองผู้บัญชาการและพี่น้องสื่อมวลชนครับสำหรับภูธรจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงการระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 ที่ผ่านมานะครับจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการขอหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นเป้าหมายทั้งหมด 139 หมาย พบการกระทำผิด 63 รายนะครับสำหรับรายละเอียดการกระทำผิดที่จับกุมได้นะครับมีจับกุมยาเสพติดทั้งหมด 333 รายผู้ต้องหา 333 คนยาบ้า 4,000 กว่าเม็ดและมียาอียาเคแล้วก็เฮโรอีนนะครับสำหรับความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนจับกุมทั้งหมด 82 รายผู้ต้องหา 82 คนของกลางเป็นอาวุธปืน 70 กระบอกเครื่องกระสุนปืน 293 นัดครับจับกุมบุคคลตามหมายจับ 142 หมาย รวมทั้งมีการ
เรียน ผู้บัญชาสื่อมวลชนที่เคารพครับ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิธำรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามมี 5 สถานีนะครับได้ระดมกวาดล้างอาชญากรรม อย่างเข้มข้นสามารถจับกุม คดี อาวุธปืนได้ 4 รายนะครับผู้ต้องหา 4 คนอาวุธปืน 3 กระบอกกระสุน 12 นัดได้จับกุมพรบยาเสพติดได้ 64 รายผู้ต้องหา 64 คนพรบคนเข้าเมืองจับกุม 23 รายผู้ต้องหา 23 คนการพนันออนไลน์จับกุมได้ 10 รายผู้ต้องหา 10 คนและคดีหมายจับดังกล่าวจับกุมได้ 22 รายผู้ต้องหา 22 คนครับสำหรับ
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ผู้บัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 7 ที่กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับโดยได้มีการระดมกวาดล้างตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2565 นะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเราได้ระดมสรรพกำลังในการที่ปฏิบัติตามนโยบายของชาอย่างเคร่งครัดครับโดยมีผลการปฏิบัติดังนี้ครับ ในส่วนของความผิดเกี่ยวกับการพนันนะครับเราจับกุมได้ 93 ราย 105 คนความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเราได้ 262 ราย 262 คนโดยเป็นยาบ้า 2,000 เม็ดเศษนะครับยาไอซ์ 48 กรัม ส่วนความผิดเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมืองนะครับเราดำเนินการได้ 412 รายจำนวน 412 คนความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนครับ เราจับกุมได้สูงถึง 108 รายครับ 108 คนนะครับ
น้องสื่อมวลชนฮะเมื่อสักครู่ผมให้ผู้แทนจังหวัดผู้การจังหวัดได้แถลงผลการงานของตัวเอง ก็ท่านจะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จับกุมได้ทุกพรบโดยเฉพาะเรื่องพรบอาวุธปืนและพรบต่างด้าวการพนันออนไลน์ต่างๆบุคคลตามหมายจับเราจับกุมได้สูงมากในวงรอบนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เนี่ย เราพูดท่านผบ.สั่งการแล้วว่าอย่าปล่อยให้พวกที่มีหมายจับหรือคนที่กระทำผิดลอยนวล เราต้องเร่งรัด ติดตามจับกุมสำหรับคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญคดีที่น่าสนใจในช่วง เทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาหรือในช่วง7วันอันตรายหรือในช่วงที่เราระดมเนี่ยไม่มีเกิดขึ้นในพื้นที่ภาค 7อันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับในทุกจังหวัดทุกพื้นที่อันนี้ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะทุ่มเททำงานหนักเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยจะปฏิบัติการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องและก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับ